คุณเคยสงสัยไหมว่าเนื้อมนุษย์รสชาติยังไง หอกที่เห็นอยู่ในมือข้าในตอนนี้เป็นหอกที่ข้าได้มาจากชนเผ่าที่มีชื่อว่า korowai ซึ่งเป็นชนเผ่ามนุษย์กินคน เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อสิบกว่าปีก่อนข้าทำงานเป็นผู้ประสานงานกองถ่ายทำหนังและทีวีญี่ปุ่น และได้มีโอกาสไปถ่ายทำชนเผ่ามนุษย์กินคนที่มีชื่อว่า korowai ที่อาศัยอยู่ใจกลางจังหวัดปาปัวในประเทศอินโดนีเซีย จุดเด่นของเผ่านี้คือ เพื่อป้องกันตัวเองจากสัตว์ร้ายและศัตรู พวกเขาจะสร้างบ้านบนต้นไม้สูงถึง สี่สิบ เมตร หลังจากเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมา สาม วันเต็ม พวกข้าก็ถึงพื้นที่ของ korowai แน่นอนพอรู้ว่าชนเผ่านี้กินคนก็ต้องยอมรับว่ามีหวาดเสียวอยู่บ้าง แต่พอทางเผ่ารู้ว่าเรามาโดยสันติ พวกเขาต้อนรับเราอย่างดี ข้าเลยได้มีโอกาสไปสอบถามเรื่องการกินคน ลุงมาโนฟผู้เฒ่าในเผ่าก็ยอมรับว่าพวกเขากินคนกันจริงๆ แต่เขาจะไม่ล่าคนมากินกันนะ ปกติคือถ้ามีสงครามระหว่างหมู่บ้าน เขาก็จะกินศัตรูที่ถูกเจือนตุยในสนามรบ ด้วยเหตุผลที่ซื่อมากๆเลยคือ พวกเขามองว่าเขาเจือนอะไรแล้วเขาก็ต้องกิน ไม่ว่าจะเป็นคนหรือหมูป่า ซึ่งถ้ามองในตรรกะของโลกของเขาก็มีเหตุผลดี และเมื่อข้าถามว่ารสชาติของเนื้อคนเป็นยังไง เขาก็ตอบมาว่าเหมือนหมูป่าแต่จะเหนียวกว่าหน่อย และเขายังบอกมาอีกว่าส่วนที่อร่อยที่สุดก็คืออุ้งมือ เพราะมีเนื้อที่แน่นและสัมผัสลิ้นที่ดี พอข้าได้ยินเท่านั้นแหละก็ตอบได้อย่างเดียวว่า ครับ